น่าจะเป็นอุปกรณ์อะไรบางอย่างครับผมอันนี้จะเก่ามาก
มันมี
เก่ามากครับผม
มันดูแปลกตั้งแต่มีปลาปักกระเป้าหน้าบ้านแล้วครับ
เก่ามาก
พี่ สวัสดีครับผมเบิร์ดพาหลอนนะครับ คลิปที่เพื่อนๆจะได้รับชมต่อไปนี้นะครับเป็นคลิปล่าท้าผีของประเทศไทยเราครับ เป็นแนว reaction นะครับผม มันมีทั้งความมันความฮาและความหลอน รวมอยู่ในคลิปเลย ครบรสเลยครับผมก่อนจะเข้าไปรับชมนะครับผมอยากให้เพื่อนๆรับชมคลิปเพื่อความบันเทิงนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเพื่อนๆถ้าพร้อมแล้วไปรับชมคลิปกันครับผม พี่ก๊อตมาสถานที่ เขาตั้งชื่อคลิปไว้ว่า บ้านเจ็ด หลัง บ้านเจ็ดหลังเจ็ดหลอนเผื่อใครจะอยากไปดูเต็มๆนะครับเข้าไป search บ้าน ไป search ว่าบ้านเจ็ดหลังเจ็ดหลอนนะครับของพี่ก๊อตดากอนถ้าเกิดว่า ดูของผมแล้วยังไม่จุใจอะนะ เราไปดูประวัติสถานที่ที่พี่ก๊อตไปกันครับ มันเป็นหมู่บ้านร้างครับเจ็ดหลัง ซึ่งไม่มีคนอยู่ที่นี่เลย มันจะมีคนอยู่ได้ไงมันคือบ้านร้าง ไม่มีคนอยู่ที่นี่เลยเพราะว่า มันมี วัยรุ่นอยู่กลุ่มหนึ่งชอบเข้ามาเสพยาครับ เข้ามาเสพยาในบริเวณบ้านแถวหมู่บ้านเนี้ย แล้วมันมีประวัติอีกอย่างหนึ่งคือ เคยมีประวัติฆาตกรรมเกิดขึ้นที่นี่ด้วย และเกิดบ่อยมากๆ จนทำให้สถานที่เนี้ย จะต้องทำการรื้อถอน มันเลยต้องทำการรื้อถอนเพราะว่ามันมีทั้งคน ฆาตกรรมคนมาเสพยามันเป็นที่ที่แบบอโคจรนะครับก็เลยต้องรื้อและอีกอย่างหนึ่งเลยคือ หลอนมากๆครับผมก็จะมีบางส่วนที่ยังหลงเหลืออยู่นะครับ เราไปดูคลิปจาก GOD DRAGON กัน ไปดูกันครับผม
อื้อหือ
มาถึงก็
เดี๋ยวผมต้อง bye bye ต้นไทรก่อนนะ
เอาไว้มาดูย้อนหลังละกัน
bye bye
โอ้โห
bye bye ครับ
ผมไว้ย้อนหลังแค่วันเดียวนะ ผมไว้
นาโนถ้ามีรถเข้ามาก็สูตรเดิมเลยนะ
คลิปไลฟ์สดแค่วันเดียวนะแล้วผมก็ต้องลบครับ มันดึงคลิปมันดึงยอดวิว ศุกร์อาทิตย์อังคาร
อุ้ยเหี้ย โอ้โหเอาไปหนึ่งโบ๊ะครับทุกคนไอ้สัตว์ ไปต่อครับผม มาดูบรรยากาศดิ
ของพี่เจ๋งน่าจะมีวันอาทิตย์นะฮะ
บรรยากาศได้มากครับผม นะ โอ้ย
ดูตารางคลิปแป๊บหนึ่งอ๋อใช่ของพี่เจ๋งมีวันอาทิตย์ครับ
เดิมทีเป็นซอยนะครับผมปัจจุบันเป็นป่าครับ จะมีบ้านร้างอยู่ทั้งหมด7หลังครับผม นะ เนี่ยทุกๆคนดูดิ ซอยอย่างเงี้ยครับผมมีคำถามครับว่ารถเข้ามาทำอะไรครับทุกท่านนะ โหบรรยากาศแม่งได้อะ โอ้ยทุกๆคน เดี๋ยว บ้าน7หลังในตำนานครับ ไม่ใช่เล็กๆเลยโหตอนแรกนึกว่าจะเป็นเหมือนกระหน่ำโห
โอ้ ขอบพระคุณมากครับคุณ
โคตรใหญ่เลยครับทุกท่าน
ซุปเปอร์กรีน ก็
เสียงดังมากก็ไม่ได้นะ
หวังว่ามันจะดีขึ้นเรื่อยๆครับ
โอ้
ตั้งใจทำตั้งใจทำ
มีกล้วยตานีปลายหวีเหี่ยวด้วยครับผม เอายังไงดีทุกท่าน มา โอ้ยอย่าตรงไปกูจะเจอกับอะไรวะเนี่ย อ้าวแบตเตอรี่ผมเริ่มรวนแล้วนะ แบตเตอรี่ผมเริ่มรวนแล้วเฮียชาร์จมาเต็มแล้วเอาดับไอสัตว์เอ้ย
<laughs>
งานเข้าอีก
พี่ก๊อต
อินฟราเรดแบตเสื่อมครับทุกคน มา แบบนึงครับ
ใช่ครับหวังว่าจะเด็ดเด็ดจะดี
โอ้โห ทุกๆคนครับ โอ้ บรรยากาศโคตรได้ครับทุกคนต้นเฮียอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยต้นแปลกๆว่ะ
โอ้ยหายากนะเนี่ย
เออ
บ้านล้างซอยล้างครับผม ไปต่อครับทุกคน นะ เฮ้ยฝนตก อ้าว
เขาต้องเข้าบ้านแล้วพี่
เราไปหลบฝนกันดีกว่าครับทุกคน นะ หลบฝนในสถานที่ที่เขาว่า น่ากลัว เพราะมีอะไรก็ไม่รู้รออยู่ มาเล่นกันเถอะ เรามาเล่นกันเถอะ
<laughs>
ถ้าเฮียนจริงแล้วก็ได้โปรด มาทำให้ข้าพเจ้ากลัวด้วย มา โดนทุบแตกครับ เมื่อก่อนอาจจะเคยมีหน้าต่างนะครับผม นะ แต่นี่โดนทุบแตกแล้วครับ นะ โหอย่างได้อ่ะ
เอาแล้วครับเริ่มแล้วครับ เข้ามาในบ้านก็เริ่มมีเสียงแล้ว โหตัวไกด์นะครับ
บรรยากาศดีๆครับทุกคน
สวัสดีครับ
นะ ปิดก่อนดีกว่า บรรยากาศดีๆครับ อันนี้หลังขวา
พี่ก๊อตทำผีไม่กล้าหลอกหรอก ผีบอกอย่าออกมาเป็นตัวนะเว้ยเราเคาะเอาแล้วกัน
อุ้ยห้องเพียบเลยครับทุกท่าน อันนี้คือแหล่งที่ เพาะบ่มแล้วก็ก่อเกิดอาชญากรรมเลยนะครับผม ความรู้สึกของผม ผมว่าที่นี่แม่งดูแปลกๆว่ะเฮ้ย เหมือนเจอห้องครับ เดี๋ยว ปิดประตูเหี้ยเสียงได้ว่ะ เสียงมันพาเสียวฟันครับผม นะ ไปดีกว่า บันไดเปิดโล่ง ลมมันเย็น ช่างแม่งครับทุกท่าน นะ
หืม ไม่พูด
ฮัลโหล
เสียงดังอย่างนี้เลยเหรอเมื่อกี้เนี่ย หรือแกเหยียบบันได สวัสดีครับคุณจักรพัฒน์สวัสดีครับ
ฮัลโหล เฮียเอ้ยอะไรวะ
สุดยอดครับพี่ก้อนสุดยอดครับ คุณวัชนะ
อ้าวติดครับ โอเค
ประตูตกด้วย
เหมือนติดกาวไว้ด้วยครับทุกคน นะครับ
ยันหรือเปล่านะ
มีตัวอะไรอยู่ข้างบนไหมครับ สวัสดีครับ เฮียแม่งอย่างกันในหนังผีเลยครับทุกคน กี่ห้องวะเนี่ย หนึ่ง เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ
โอ้โห
บรรยากาศแม่งมาคูชิบหายแล้วอะ มาเล่นกันเถอะ
โอ้
เรามาเล่นกันเถอะ
พี่ก๊อฟส่วนใหญ่จะเจอเป็นแบบโปรตุเกสฮะ
แต่ อุ้ยห้องใหญ่ว่ะเฮ้ยอันนี้ห้องใหญ่ครับทุกคน มาเล่นกันเถอะเรามาเล่นกันเถอะไอ้เหี้ยประตูแม่งโคตรได้เลยว่ะ <laughs> ประตูโคตรได้เลยครับทุกคน ห้องน้ำเก่าครับ ฮัลโหล
อย่าทำให้ผมขำเลยได้โผล่มาอีกรอบได้ตายถ้าโผล่มาอีกรอบคงได้ตายอีกรอบเนี่ย <laughs> ถ้าโผล่มาคงได้ตายอีกรอบ เนี่ย
เฮ้ย ทุกคน เหี้ยเสียงเหมือนคนเดินเว้ย ชิบหายแล้วครับผม
แกไม่กลัวจริงๆว่ะ เฮ้ยแต่ผมได้ยินเสียงมันเดินจริงๆนะ
ฟ้าผ่าแป๊บๆครับ
ได้ยินเสียง
โอ้มันหลบฝนในบ้านผีอย่างนี้มันโคตรโคตรได้ฟิลเลยว่ะ
เนี่ยได้ยินเสียงคนเดินจริงเว้ย
ลงข้างล่างก่อนดีกว่าครับทุกคน
แต่ก็มีเสียงฝนแทรกอยู่ด้วย
นะ อันนี้เขาเรียกว่าไฟสแกนความเก่าครับผม นะ ไปดีกว่า ไปครับ
ผีเดินหนี กลัวกลัว
โอ้ยเชี่ยหลังนี้ได้ว่ะ
โหนี่คือเป็นหมู่บ้านร้างครับเนี่ยโอ้โห
เราเข้ามาหลบฝนหลังนี้ดีกว่าครับ มีปลาปักเป้าด้วยครับผม
โอ้ยเอ้ยอันนี้เป็นพิธีกรรมอะไรหรือเปล่า ชั่วโมงนี้เห็นอะไรก็เป็นเรื่องผีหมดอะ
ประตูเหลืองมาเลยครับ โอ้ได้ว่ะ
โอ้ย
ฮัลโหล ฮัลโหล โหบ้านได้ว่ะอุ้ย ทุกคนครับ บนหิ้งมีอะไรหรือเปล่าวะ แป๊บหนึ่งนะครับผม
มีเสียงฟ้าร้องด้วย โอ้บรรยากาศแบบสุดอะ
น่าจะเป็นอุปกรณ์อะไรบางอย่างนะครับผมอันนี้จะเก่ามาก
มันมี
เก่ามากครับผม
มันดูแปลกตั้งแต่มีปลาปักกระเป้าหน้าบ้านแล้วครับ
เอาละครับ เก่ามากครับผม
พี่
มาเล่นกันเถอะเรามาเล่นกันเถอะ
สวัสดีครับคุณสิริเกต มาดูย้อนหลังใช่ไหมฮะเดี๋ยวค่อยไปดูเดี๋ยวค่อยไปดูมาดูนี่ก่อน
มีรองเท้าเด็กครับทุกคน สีแดงเลยครับ แล้วก็ตู้แม่งโคตรได้
ตู้หลอนซ่อนวิญญาณวะเนี่ย
ฮัลโหล โอ้ ทางเล็กทางน้อย เสียเลย เดี๋ยวขอเช็คอะไรนิดนึงนะครับผม ทุกๆคนครับ ดูจากโครงสร้างของใยแมงมุมนะครับผม มันบ่งบอกได้เลยครับว่าประตูไม่ได้ถูกขยับเขยื้อนมานานมากๆแล้วนะครับ
อืม
นี่เห็นไหมครับ
ไม่มีใครเข้ามาเลยอ่ะ
อยู่ยังไงอยู่อย่างนั้นเลยครับผม นี่อีกครับ โอ้เก่าจริงว่ะเฮ้ยอย่างนี้ชอบครับผม อย่างนี้ชอบครับโอ้ย ฮัลโหล
เฮ้ยเฮ้ย มันไม่มีทางเป็นคนไปได้เลยเพราะแกเดินคนเดียว
เฮ้ย
เนี่ย
ฮัลโหล โอ้ item standby แล้วล่ะ เรียบร้อยไม่ต้องห่วงขอเพียงแค่ให้โผล่มาแล้วกัน นะ
ไปหลังต่อไปเหรอ
เดี๋ยว ผมขอเช็คหลังบ้านนิดนึงนะครับ โอ้ยเหี้ยบันไดแม่งถ่ายหนังผีได้เลยครับทุกท่าน โอ้ย ทุกคนครับ โอ้ย
โอ้โห
ดีแม่งไม่กัดเอาครับผม อุ้ยเก่ากักเลย
ตัวมันเริ่มเลย
โอ้บันไดแม่งโคตรได้เลยครับผม
โอ้ยมี
ครับ
คนวิ่งอยู่ข้างบนว่ะ พี่ก๊อตโดนแล้วว่า
สวัสดีครับ
โอ้โห ขนลุกเลย เสียวละเสียงแบบมันต้องมีคนเลยอ่ะเสียงอย่างเงี้ย
ฮัลโหล ห้องเต็มเลยครับทุกคน
เนี่ย
โอ้เฮียมด
โถ่เอ้ย
โห
ผีมดผีมด
บรรยากาศแม่งโคตรได้เลยครับทุกท่าน เดี๋ยวขอเก็บภาพรวม ฮัลโหล
มันเสียงเยอะมากเลยนะนี่ขนาดโอ้โห
มาเล่นกันเถอะเรามาเล่นกันโอ้ยเฮีย ทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึง โอ้ยอยากย่ายแม่งเป็นผลึกเลยครับ พี่ชาย
ผีกลัวพี่ก๊อตใช่ไหม
ฮัลโหล เชื่อบรรยากาศดีๆครับผม บรรยากาศดีๆมีผีอยู่เป็นเพื่อน ไอ้ข้างล่างเสียงแปลกๆแป๊บนึงนะทุกคน แป๊บนึงครับ เดี๋ยวขอดูข้างล่างนิดนึงครับผม โอ้บันไดยังดีอยู่เลยครับผม นะ สวัสดีครับ แหมแมลงมุม ฮัลโหล โอ้โหย แม่งยิ่งกว่าบ้านผีสิงอีกแป๊บนึงครับ นะ เรามาเล่นกันเถอะ
มาแต่เสียงใช่ใช่ เป็นโปรโตไกด์ครับ
หืม
ฝรั่งเรียกโปรโตไกด์ เฮ้ยมันมีเสียงวิ่งอยู่ข้างบนนะเว้ย
เฮ้ย ตัวเหี้ยอะไรอีกวะ
หนูเหรอ
หืม
เนี่ย
เฮ้ย อุ้ย พระเจ้าจอร์จ เจอเตียงครับทุกคน
โอ้โห
ถุงอะไรเต็มไปหมดเลยแป๊บนึงนะครับ โอ้อยากย่ายแน่น โอ้เก่าจริงครับทุกคน ที่นอนเหมือนมีคราบครับ
ใช่มันคือเสียงอะไรไม่รู้ครับ
โอ้นี่อะไรวะเนี่ย โอ้คราบแน่นเลยครับทุกท่าน แล้วเหม็นด้วยนะครับผม
เนี่ย
ฮัลโหล แป๊บหนึ่งครับ
อุ้ยรอบนี้พี่ก๊อตโดนหนักว่ะ ไม่ใช่โดนดิเจอเสียงแบบหนักมากเลยอะ ชัดเลยอะแบบวิ่งตึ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 งมาอย่างเงี้ย เหมือนคลิปญี่ปุ่นที่ผมเคยเปิดเลยมีแต่เสียงวิ่งขึ้นบันไดตึงตึงตึง
เฮ้ยเสียงฮือ
เฮ้ยเอาแล้วพี่ก๊อตเจอ
เฮ้ย แป๊บนึงครับ ไอ้เชี่ยแม่งเฟี้ยวแม่งแปลกๆว่ะทุกคนครับ หลังที่สองก็ได้ครับผม นะ ถ้าหากว่าที่นี่มีดวงวิญญาณอยู่จริงแล้วแล้วก็ หากต้องการสิ่งใดก็เอื้อนเอ่ยได้นะ หรือจะเป็นกลุ่มคนที่ไม่หวังดีหรือแอบเข้ามามั่วสุมหรืออะไรก็เอื้อนเอ่ยได้เช่นกันนะ ไอ้เชี่ยผมว่าหลังที่สองแม่งแปลกๆกว่าหลังแรกว่ะ นะครับ เชี่ยอะไรวะ
โอ้โหวิ่ง
เฮ้ย
เฮ้ย พอลงมาวิ่งอีกแล้ว ชั้นบนไม่มีแน่เลย
พี่สาว จะว่าตุ๊กแกไม่น่าจะใช่นะครับ
ตุ๊กแกเลยวิ่งอย่างงี้พี่ แบบ สันนิษฐานได้อีกอย่างหนึ่งคือหนู แต่ทำไมวิ่งตอนแบบ เฮ้ย
ครับ
เคาะอย่างนี้เลยเหรอ
แป๊บหนึ่งครับ
เฮ้ยแกไม่กลัวเลยวะ
สวัสดีครับ มาเล่นกันเถอะเรามาเล่นกันเถอะ มาเล่นกันเถอะ
เฮ้ยคลิป พี่ก๊อตสุดจ้ะ
เรามาเล่นกันเถอะ
คลิปเนี้ย
เอาละครับทุกคน
เสียงเหมือนคนเดินจริง
โอ้ฝนตกหนักด้วย
นอนนี่แหละพี่ก๊อต
ฝนตกหนักด้วยครับทุกคน แป๊บหนึ่งนะครับ ลมมันอาจจะแรงนะครับผม โคตรชัดเจนโคตรเคลียร์ ทุกซอกทุกมุม หืม ไอสัตว์ กูก็นึกว่าใครขึ้นบันไดมาเสียงเหมือนคนวิ่งขึ้นบันไดเลยครับ มา นั่งรอแม่งหน้าประตูเลยครับ ออกก็ออกไม่ได้ครับถ้าจะต้องอยู่ตรงนี้อีกยาวครับทุกคน นะ ผมต้องอยู่ตรงนี้อีกยาวครับ
ตัดมา20 นาทีโอ้โหพี่ก๊อตเจอทุกนาทีหรือ 2-3 นาทีเจอทีเลยอ่ะ โอ้โหสุดยอดมากเลยอะครับสำหรับของพี่ก๊อตในคลิปนี้บ้านร้าง7หลัง7หลอนครับ เพื่อนๆไปสามารถดูเต็มๆได้ที่ช่อง GOD DRAGON ได้เลยนะครับผม7หลัง7หลอน search เข้าไปดูเต็มๆได้เลยผมคิดว่าน่าจะเจอเยอะกว่านี้ ถ้าเกิดว่าดูทั้งไลฟ์เขาเลยอ่ะ โอ้โหสุดยอดจริงๆพี่เขา พี่ก๊อตเขาไปคนเดียวอยู่แล้วใช่ไหมครับที่เราอย่างที่เรารู้กันอยู่ ถ้าเป็นตุ๊กแกก็ตุ๊กแกก็ต้องเท่าตัวเงินตัวทองอ่ะเนี่ย ก็จริงอ่ะ คลิปนี้ความหลอนของพี่ก๊อตต้องเต็มอย่างเดียวครับ ประวัติเล่าไปแล้วนั่นแหละมีคนเคยมาฆาตกรรมที่นี่อ่ะก็ ไม่แปลกเลย จบแล้วครับผมเป็นยังไงกันบ้างล่าท้าผีของเพื่อนๆในประเทศไทยเราครับ สนุกมากๆผมบอกทุกคนแล้ว มีทั้งความมันความฮาและความหลอน อยู่ในคลิปเดียวกันเลย ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับฝากกดไลค์กดติดตามและแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับผมและอย่าลืมนะครับเพื่อนๆ ผมไลฟ์สดทุกวันอังคารวันศุกร์และวันอาทิตย์นะครับ 3 ทุ่มนะ ถ้าใครว่างเวลานี้ เข้ามาให้กำลังใจกันได้นะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับผมไปก่อนครับสวัสดีครับ